ค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คน
ยัง จะน้ำตาลนะ
นี่ก็พ่อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง
ไอ้ หันหันหน้ามาตั้งปีด้วยผู้ชื่อเออนั่นแหละเห็นซ้ำนั้นเอาแล้ว
อ้าว บรรยากาศยามมื้อแลง <laughs> บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง อืม
นี่มองจะลบอยู่
จ้าขอบคุณค่ะ
ใจรีบ่ เอาเนี่ย เป็นอย่างคือว่า อย่าเว้าลบหน้าลบหลังยังซั่น เออต้องว่ามีมาตรฐาน เฮ้ย มันมาหาผมว่ามันจะขาดไว้ผมว่า เออเราจะหยอด
โอ้ยมีการมีการเรียกว่า
เอา มันจะได้เงินเดือนมื้ออื่นแหละ
เดี๋ยวเบียกเอาแต่เบียกเศร้าอย่างเดียวเลย
คนจะคนจะไปหยอดตู้
โอ้บนโทรศัพท์บ่
เออ เอา เออรู้แล้วล่ะกันว่าเรา เมียนเจ้าคันแม่เจ้าก็มาใส่เขา
เจ้าใดมีผู้เดียวเนาะ
เนี่ย เว้ยที่ว่าโกงกันเขาเลียวเบิ่งเบิดทุกคนเด้ออยู่อยู่นะกล้องเขาก็ถ่ายอยู่นั่น สอง สาม สี่ ห้าห้าแล้วไปนั่น โอ้ชี้แล้วบ่โอ้ยห้าแล้วนั่นมันห้าแล้วเจ้าขึ้นเขานี่มันเกิน เออขึ้นเขานี่มันเกินใบนึงเออ นั่น ห้าบ่เด้อ เดี๋ยวมานำไหม หนึ่ง เอาอย่าไปอยู่บนข้างนอก สอง สาม สี่ ห้านั่น
คือบ่ไลฟ์สด
จ้า
ขึ้นแล้วอ่านเจ้ายืม
มันเพียง
ได้สวดแบบนี้
เงินนั่นค่าเด้
มา
เออเจ้ามาใส่เขาเด้อ
จ้า
ต้องเข้าใจตามนั้น
เอาที่พี่น้ำเชื่อมมาได้ไหมครับ
โอ้ยปวดหัวน้ำมองนี่แล้ว เคยเอ้ย ว่ามาได้จังไหนว่าที่ปีน้ำเทียมนี่
ผมผมกับบ่หัวแล้วผมก็เมือดกึบเอื้อนแล้ว
เออ เออเบาๆเดี๋ยวกลับไปเบิ่งแรงเขาต้องหาวิธี เดี๋ยว เอาบอกเขามีเข้าเนี่ยเอาเอาลูกเดี๋ยว บอกว่า มันยังดีเข้าใจ ว่าต้องไปลงเล่าตั้งหาก
น้ำปลาแดก นั่นนะลูก มีขวดสิบบาทก็มี
เอา
สิบบาทก็มีสามสิบก็มีจ้า
มาได้เขาก็ไปรักเขามาอยู่กับตัวเดียว
มื้อนี้มาฮอดก็จะมาถามสูตรได้เลยบ่
สิบบาทจ้า
เอาวางไว้ เรียบร้อยแล้ว
เอาลาบก็ต้มไอ้
สามบาท
บ่เปิดเปิดบ่ได้ทั้งนั้นน่ะ แม่น แม่น บ่แม่นบักใดสิลอยไปหาเมียก่อนกันมึงสิเหลียวเห็น
หกเจ็ด
เออแต่ว่าบัก
พอเจ็ดบาท
บักเจียงเยินนี่เมียอยู่ออกนอกแล้วบัดนี้เหลือบักคุ้มครองโอ้พุ่นบักคุ้มครองเมียก็มาอยู่นอกแล้วเดี๋ยวนี้เออ
อีกสองห่อ
นั่นแล้วมาอย่างที่
อันนี้เหลือบาทหนึ่งบาทหนึ่งเอานี่ก็ได้ ถือไปมันสิเสีย
เอาคักๆเลยบักไอ้ของกูเนี่ยให้มันถึงเลยจัดแน่นๆเลยบักไอ้
ใส่ถุงไหม
มึงจะไปจัดอันสองสาวอยู่ห้วยสำราญเนี่ยเด้อ